สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโอ้ ไม่ก็เวลานี้ท่านผู้ชมรู้ไหมว่ามันเป็นเวลาตีสามนะครับนะตีสามนะครับ คือที่จริงวันนี้ผมจะต้องไปทำงานประมาณตีสี่ตีห้านะครับนะตีสี่ตีห้าผมต้องไปทำงานนะครับนะผมเลยตื่นมาก่อนเวลาแต่ที่จริงถามว่าผมตื่นมาก่อนเวลาไหมไม่ที่จริงวันนี้เป็นวันหยุดของผมนะเป็นวันพุธที่สามสิบเอ็ดนะครับผมหรือว่าสิ้นเดือนแล้วนั่นเองนะครับเป็นวันหยุดของผมแต่ว่าผมต้องไปทำงานนะครับนะไปเข้าร่วมนะครับกิจกรรมของทางบริษัทที่ทำงานนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องการดับเพลิงนะครับผมนะเกี่ยวกับการเรียนรู้ขั้นต้นเมื่อวานนะครับเมื่อวานวันที่สามสิบเนาะ ก็ได้ทำการซ้อมไปแล้วนะครับวันนี้ก็ เข้าสู่การปฏิบัตินะครับผมนะเข้าสู่การปฏิบัติจริงแล้วนะครับ นั่นแหละเรื่องที่ผมจะแจ้งก็เท่านี้นะครับนะว่าทำไมถึงมามาอัดคลิปซะแบบจะเช้าละอีกนิดเดียวก็จะเช้าละอีกนิดเดียวผมก็ต้องอาบน้ำแล้วนะครับต้องไปอาบน้ำแล้วนะครับ นั่นแหละประเด็น มาเรามาคุยกันดีกว่าน้องๆหนูๆนะครับผมนะถ้าได้ดูคลิปนี้ก็น่าจะดูช่วงเย็นๆนะครับแล้วก็ หยิบข้าวหยิบน้ำนะครับมานั่งฟังผมบ่นนะครับนะ เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับนะผมได้ทำการลงคลิปไปแล้วเนาะไอ Ultra Power Tycoon นะครับนะผมได้ทำการลงคลิปแบบมันไปนะครับผมนะแล้วก็ยอดวิวนะครับหลังจากที่หายไปร่วมร่วมอ่าหนึ่งเดือนนะครับนะจากที่ก่อนนั้นที่จะลงคลิปมานั่งพูดตรงอย่างนี้นะที่แขวนมาอย่างเงี้ยนะครับก่อนที่จะมาพูดอย่างนั้นนะยอดวิวมันค่อนข้างที่จะแบบ ตกต่ำมากๆนะครับนะก็ก็รู้สึก so sad นะครับจากจากจากคลิปนู้นแล้วนะรู้สึก so sad แต่ว่าเออคลิปนู้นพอผ่านไประยะเวลาสองสามวันอย่างเงี้ยอ่าคนก็เริ่มอ่าน้องๆเริ่มกลับมาทยอยมาดูมากขึ้นใช่ไหมแต่ว่าไอคลิปวันนี้ที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อวานนะไอคลิป อันต้าไอ Ultra Tycoon นั่นนะครับนะมันคือลงไปเสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมมันตั้งห้าชั่วโมงกว่าจะมีคนดูนะ <laughs> ห้าชั่วโมงนะเว้ยเออ ก็ตอนแรกรู้สึกแบบ ก็รู้สึกท้อแหละเพราะเราตั้งใจตัดคลิปนั้นด้วยนะครับนะก็คือเสียเวลาในการตัดคลิปนั้นค่อนข้างที่จะเยอะกว่า คลิปที่มานั่งพูดอย่างนี้อีกนะครับนะเพราะว่า มันต้องใส่ทั้งซาวใส่ทั้งนู้นทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ช่างมันนะครับเพราะว่า ตอนนี้คนดูก็เริ่มทยอยกลับมาแล้วนะผมลืมคิด นะผมลืมคิดถึงสถานการณ์ที่ว่าเออตอนที่ช่วงเมื่อก่อนที่ผมลงคลิปนะครับนะ ตอนนั้นนะครับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆนะครับ อยู่ในช่วงที่แบบว่าโรงเรียนนะครับ ให้อยู่บ้านเนี่ยเออให้อยู่บ้านผมลืมไปว่าทุกคนอยู่บ้านนะครับทำการบ้านที่บ้าน ไม่ได้ไปโรงเรียนเรียนออนไลน์นะครับผมลืมคิดถึงเรื่องนั้นไปนะครับว่า พอมาถึงยุคหนึ่งยุคจุดจุดหนึ่งนะครับในการที่ผมลงคลิปไปนะครับผมต้องลงอิงกับเวลาหลังเลิกเรียนนี้ มันต้องเลทไปอีกนิดนึงเพราะว่าเข้าใจไหมว่าแบบ สังคมอะนะครับ community ของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเลิกเลิกเรียนเสร็จปุ๊บเขาอาจจะไปเข้าชมรม อาจจะมีแบบวงโยอาจจะมีแบบฟุตบอล ชมรมเกมชมรมอนุรักษ์การอ่านก็เต็มไปหมดนะครับแล้วก็การบ้านหนังสือการหานะครับนะอ่ะนะครับผมก็เลยมานั่งคิดนะครับก็คิดตั้งแต่ผมนอนไปตั้งแต่สี่ทุ่มนะตื่นมาเที่ยงคืนนะครับแล้วก็ออกมานั่งอัดเกมนะครับอัดเกมนี่คืออัดไป footage นะครับนะอัดไป footage เฉยๆให้แบบประกอบคลิปนี้ให้ไม่น่าเบื่อเกินไปนะครับบางทีเพื่อนอาจจะแบบเอออยากได้ภาพเกมมาแบบทำให้ไม่น่าเบื่อก็โอเค จัดมาให้แล้วนะครับนะเออหน้าผมเลยจะมาถามนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับว่า ผมควรอัพคลิปเวลาไหนดีนะครับถ้าหลังเลิกเรียนนะผมตีซะว่าหลังเลิกเรียนนะก็ประมาณสัก สี่โมงถึง สี่โมงครึ่งนะครับคลิปวันนั้น ถ้าเลทสุดก็ได้ประมาณทุ่มหนึ่งอ่าประมาณนั้นแล้วกันหรือว่าถ้าใครอยากให้ผมอัพหลังจากแบบทุ่มหนึ่งขึ้นไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างได้นะครับว่า เพื่อนๆคิดยังไงนะครับว่าถ้าหลังทุ่มหนึ่งไปแล้วจะมีคนดูไหมแต่ว่าผมก็ต้องเอ่อต้องต้องลองด้วยตัวเองแหละนะครับมันมันก็ต้องมีการลองด้วยตัวเองบ้างแหละครับแต่ว่าวันนี้ผมเมื่อวานผมปล่อยคลิปไปสี่โมงเย็นนะครับนะผลตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือว่าโดนดูดเน็ตกันก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะครับเออผลตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะผมเลย นะครับอัดคลิปนี้มาแล้วก็เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดนี้วันหยุดผมนะเดี๋ยวตอนเย็นผมมาไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะครับนะก็น่าจะคุยเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะครับนะแล้วก็ส่วนคนที่ไม่ได้ดูไลฟ์ก็จะเอาคลิปนี้ตัดไปลงนะครับผมอ่าเรื่องวันและเวลานะครับเดี๋ยวก็ต้องถามกันนะครับคอมเมนต์ได้นะครับถามกันเรื่อง วัน เรื่องเวลาผมแบบไม่ไม่ค่อยได้ให้ความแบบใส่ใจมากเท่าไหร่เพราะปกตินะในในช่วงก่อนหน้านู้นนะเพื่อนๆก็จะรู้ว่าเวลาลงคลิปผมก็ ไม่เกินแบบสี่โมงอ่ะประมาณนั้นผมจะกะไว้ประมาณบ่ายสามสามครึ่ง สี่โมงผมต้องเริ่มลงคลิปผมต้องมีคลิป ให้ท่านผู้ชมดู นะครับแต่เรื่องวันนี่แหละครับวันผมไม่ได้ฟิกว่า จะลงวันไหนนะครับ ส่วนตัวที่ผมคิดว่าถ้าจะลงใช่ไหมวันอังคารเนี่ยเนี่ยวันนี้ผมเริ่มทดสอบวันแรกนะที่วันนี้ที่ลงไปก็คือเป็นข้อผิดพลาดเลยก็คือ ห้าชั่วโมงคนไม่มีคนเข้ามากดดูคลิปอะงงเลยนะเว้ย <laughs> ห้าชั่วโมงไม่มีคนกดเข้ามาดูคลิปเราอะ มันมันไม่เคยเกิดขึ้นอะว่าง่ายมันมันไม่เคยเกิดขึ้นนะครับนะผมเลยแบบตะลึงตึงทึ่งหน่อยนะเออมันมันมันก็ตะลึงหน่อยนะที่แบบห้าชั่วโมงไม่มีคนกดมาดูคลิปเราเลยเว้ยวันอังคารนะครับนะวันอังคารก็เดี๋ยวจะลองนะครับก็คลิปนี้นะครับจะลองลงเป็นทางด้านของวันศุกร์ดูจะลองลงเป็นวันศุกร์ดูแล้วก็คลิปเกมอาจจะลงประมาณสัก วันเสาร์อาทิตย์อะไรทำนองนั้นนะครับนะคลิปเกมที่เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยมาอัดวันหน้านะครับวันนี้เหนื่อย <laughs> มันจะมีคลิปเกมแล้วก็โรบอกเหมือนเดิมนะครับผมนะอ่าโรบอกเหมือนเดิมนะครับผมเออแล้วก็เรื่องเอ่อเรื่องพวกเรื่องไลฟ์อะไรทำนองนี้นะครับนะผมก็จะจะมาทำตามคำที่ผมพูดไว้นะครับว่าผมจะมาไลฟ์อาทิตย์ละหนึ่งครั้งให้ได้นะครับอาทิตย์ละครั้งคือต้องมาไลฟ์ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือวันอะไรก็ตามผมต้องไลฟ์ให้ได้อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เพราะตอนเมื่อเดือนที่แล้วมัน มันเป็นวิกฤตทางบริษัทของผมที่ คนมันขาดนะครับคนมันขาดคนพอดีแล้วทุกคนก็ต้องทำงานหนัก ทีมทุกทีมนะครับทีมทุกคนในทีมต้องทำงานเพิ่มเพิ่มงานอย่างเดียวนะครับนะแล้วผมค่อนข้างที่จะไปสายนะครับว่าง่ายๆเถอะนะครับ บางทีแบบเข้าเช้าเกินไปไปสายบางทีเข้าเที่ยงมากเกินรถติดไปสายนะครับก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องเวลานะครับนะ แล้วก็แบบคือเราก็อยากทำฝันของเราด้วยก็คือเป็น YouTube ใช่ไหม คือมาอาจจะเป็นงานรองอาจจะเป็นแบบทางแบบทางเสริมมาง่ายแต่ว่าผมก็ต้องแบบ มาทางนี้ด้วยนะครับมันก็จะมีหลายอย่างที่แบบว่าต้องมาโฟกัสนะทั้งเวลางานทั้ง YouTube อะไรทำนองนี้แต่ว่าถ้าตัดเรื่องปัญหาพวกนี้ไปก็คือไม่ไม่ได้มีเรื่องน่าซีเรียสอะไรนะครับนะเออไม่น่าไม่น่ามีปัญหาเรื่องซีเรียสอะไรนะครับก็วอนเพื่อนๆเข้าใจกันด้วยนะครับว่าที่ไม่ได้ค่อยมาไลฟ์เพราะว่าสาเหตุอย่างนี้แล้วก็เดือนที่แล้วที่หายไปตั้งสี่อาทิตย์นะครับหรือว่าหนึ่งเดือน ผมอย่างนี้ทุกวันเลยนะครับนะตื่นเช้าทุกวันนะครับ เข้าบ่ายเลิกกลับมาก็นอนแล้วนะครับเอาเวลาอ่ะผมจะบอกตารางผมนะครับของกะถ้าวันไหนผมเข้าเช้าเนี่ย ผมต้องเข้าตั้งแต่ตีห้า เลิกบ่ายสองโมงครึ่งเอ้ยเลิกบ่ายสองโมง แต่ถ้าผมเข้าบ่ายผมจะเข้าตั้งแต่บ่ายสามครึ่ง ถึงสี่ทุ่มครึ่งซึ่งถ้าเอาเวลาที่มันจะเหมาะกับการไลฟ์มากที่สุดก็คืออ่ะสมมุติวันจันทร์ถึงศุกร์ถ้าผมเข้าเช้าใช่ไหมผมเข้าเช้าผมจะเลิกบ่ายสองผมจะเลิกบ่ายสองปุ๊บผมก็จะมีเวลาไลฟ์ประมาณสัก อ่ะถ้าตีซะว่า สี่โมงห้าโมงเงี้ยมันถามว่าได้ไหม มันได้แต่ว่าเด็กในบางพื้นที่อย่างเช่นอยู่ในกรุงเทพนะครับนะอ่ะผมยกตัวอย่างในเมืองใหญ่เลยนะครับกลับบ้านดูไลฟ์ผมไม่ทันแน่นอนคุณต้องไปสู้กับรถติด คุณเลิกสามโมงครึ่งเนี่ยผมไลฟ์สี่โมงครึ่งชั่วโมงอ่ะถ้าคุณสู้กับรถติดคุณกลับบ้านไม่ทันนะครับเออผมก็เลยคิดหลายอย่างว่าเดือนที่แล้วผมคิดหลายอย่างมาเกี่ยวกับเรื่องอะไรพวกนี้เพราะว่าโรงเรียนแม่งเปิดปกตินี่แหละอืมมันเลยทำให้แบบการโฟกัสเวลาเปลี่ยนไป แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยทำงานเข้าเช้าใช่ไหมเลิกบ่ายสองถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์มันจะไม่มีปัญหาแต่ ผมไม่เคยเข้าเช้าวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมเข้าบ่ายวันเสาร์อาทิตย์และตอนที่เข้าบ่ายอ่ะผมจะมีเวลาว่างตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่งของของเมื่อวานนะถ้าตีเป็นไงเมื่อวาน จนถึง ประมาณบ่ายโมง ของวันนี้อ่ะถ้าถ้าคิดในตามปฏิทินนะก็คือทำงานเสร็จตั้งแต่วันที่สามสิบประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ผมจะมีเวลาอย่างเงี้ย เวลานอนเวลากินอ่ะถึงบ่ายโมง ของวันที่สามสิบเอ็ดให้คิดทำนองนี้นะให้คิดตามผมนะใครไม่รู้ก็ก็ฟังแล้วกันนะฟังฟังไว้ฟังไว้ถ้าใครไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับถ้าใครแบบไม่เก็ตไม่อะไรก็ไม่เข้าใจไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะทำการตอบอีกทีหนึ่งนะครับนะอ่าทำนองนั้นซึ่งวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ผมก็ต้องมีหน้าที่หลักๆก็คือต้องไปส่งแฟนนะครับไปส่งแฟนนะครับก็ ส่งก็ เสร็จก็ช่วงประมาณแบบ สิบเอ็ดโมงบางทีเออแฟนผมก็เข้า สิบโมงบ้าง สิบเอ็ดโมงบ้างครับแล้วแต่วันของเขาแล้วแล้วแต่ตารางแต่ส่วนมากก็คือผมจะเสร็จประมาณ สิบเอ็ดโมงซึ่ง ถ้าผมไลฟ์ สิบเอ็ดโมงเนี่ยนะครับผมก็ต้องไลฟ์ไปถึงประมาณสักเที่ยงหรือเที่ยงครึ่ง ซึ่งมันจะผลาญแบบพลังงาน คือคือการไลฟ์เนี่ยผมจะบอกนะครับว่ามันต้อง entertain มันต้องพูดตลอดใช่ไหมอ่านั่นแหละปัญหานะครับและงานผมก็ต้องแบบ บริษัทก็ต้องคุยกันอะไรโคงานใช่ไหม ถ้าวันนั้นแบบไม่เต็มที่จะชิบหายเอานะครับก็คือ ผมเลยคิดว่านะครับว่าจะลองดูนะครับ เริ่ม ว่าจะเริ่มกลับมาไลฟ์ดูนะครับว่า เราไหวหรือเปล่านะครับเราเราจะไหวหรือเปล่าในการที่เราเลิกงานมาปุ๊บ เลิกงานไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือเย็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือบ่ายนะครับจะลองกลับมาไลฟ์ดูนะครับ แต่ว่าแบ่งเวลาแต่ถ้าเป็นวันที่เลิกบ่ายแล้วเป็นวันที่แบบเป็นวันธรรมดานะจะโคตรซวยเลยจริงๆนะ เพราะว่าช่วง สิบเอ็ดโมงเที่ยงอะไรเงี้ยไม่มีคนดู แน่นอนไม่ไม่มีคนดูไลฟ์ผมแน่นอนเพราะว่าทุกคนก็ไปเรียนกันยกเว้นแต่จะเป็นคนที่แบบพวกแบบวัยทำงานแต่เขาก็ ทำงานไง <laughs> ก็ทำงานก็ไม่มีเวลาดูคลิปผมหรอกเออนั่นแหละปัญหานะครับนะ ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วงทุกวันพุธผมจะอยู่ทุกวันพุธนะครับผมก็ต้องคิดคำนวณเวลาดีๆว่าวันพุธผมจะไลฟ์ประมาณไหนแต่ว่าที่ คิดกับตัวเองได้ก็คือไลฟ์ประมาณ ห้าโมงนะครับไลฟ์ประมาณห้าโมง เสร็จทุ่มหนึ่งหรือว่าอะไรทำนองนั้นก็ค่อยไปรับแฟนนะครับเออ ทำนองนั้นนะครับแต่ถ้าผมเลิกบ่ายก็ต้องดูอีกวันหนึ่งว่าวันอีกวันหนึ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าหรือว่า เป็นวันเกี่ยวกับอะไรวันหยุดของน้องๆหรือเปล่าอ่าเราต้องมาดูเราต้องมาดูกันอย่างนี้เออทำนองนั้นนะครับ ช่วงนี้ถ้าถ้าใครถามถึงเรื่องเอ่อสุขภาพนะครับก็หลังจากที่หายโควิดมานะครับก็ช่วงแรกๆบอกได้เลยว่าโคตรเหนื่อยนะครับเหนื่อยมาก นะครับการระบบหายใจมันแบบ มันถามไม่มันถามว่าเต็มร้อยไหมเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ยืดด้วยแหละเราไม่ค่อยได้ยืดร่างกาย นะครับมันก็เลยแบบทำให้เราอ่อนแอนะครับอ่อนแออ่อนแอมาก <laughs> อ่อนแอแบบสุดๆนะครับเอออ่อนแอแบบสุดๆบวกด้วยแบบ ภาวะความเครียดด้วยนะความเครียดเรื่องแบบเรื่องเออถ้าใครทำงานเนี่ยก็รู้เองนะครับ <laughs> จริงๆมันมันจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะนะครับมันจะมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นค่าหอ ค่าเน็ตค่าไฟค่ากินนู่นนะโอ้เต็มไปหมดเลยนะครับอืม แล้วก็ ถ้าใครอยากจะเป็นพนักงานเงินเดือนก็นะครับเรื่องพวกนี้ต้องเตรียมเตรียมใจ นะครับเตรียมเตรียมรับแรงกระแทกไว้ <laughs> เตรียมรับแรงกระแทกไว้นะครับนะเออ มันถามว่ามันยากไหมมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากหรอกครับจริงๆอยู่ที่เราปรับตัวล้วนๆนะครับอยู่ที่เราปรับตัวล้วนๆอ่าโอเคผมขอแจ้งเพื่อนๆไว้เท่านี้แล้วกันนะครับตอนนี้ก็ ตีสามสามสิบแปดแล้วนะครับนะผมต้องอาบน้ำเต็มตัวนะครับแล้วก็พร้อมที่จะไปเข้าสู่งานและนี่คือวันหยุดของผมนะครับนะใครดูคลิปนี้จนมาถึงตอนนี้นะครับนะ Discord กูใหญ่ที่สุดเอ่อ Discord ที่ผมเป็นเอ่อคนสร้างดิสอะปิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็วอนแอดมินครับ เอกซอฟดึงพี่เอ่อแชร์ลิงก์ดิสให้พี่หน่อยนะพี่จะได้เข้าไปในกลุ่มนะครับนะเออพี่จะได้เข้าไปดิสไปแจ้งข่าวสารว่าลงคลิปแล้วนะเวลาไหนไลฟ์อะไรอย่างงี้นะครับนะโอเคขอบคุณมากครับผมสำหรับการดูคลิปนะครับนะถ้าใครดูคลิปจนจบก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะหรือดูไม่จบก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ไป ตั้งใจเรียนนะครับทุกคนผมก็จะไปตั้งใจทำงานไป เออคลิปนู้นก็ไม่ได้ชนหมัดนะคลิปนี้ชนหมัดไป ตั้งใจเว้ย